คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกหลังจากที่ประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคือเขาก็ได้ลงคะแนนกันนะคะแล้วก็สรุปออกมาแล้วล่ะว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็ขอบคุณทุกความไว้วางใจที่ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกวาระหนึ่งค่ะแล้วก็บอกด้วยว่ากลับมาเที่ยวนี้เนี่ยส่วนตัวไม่มีทางได้กำไรชีวิตของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมาถึงตรงนี้ได้เพราะประชาธิปัตย์จะลำบากยังไงจะขาดทุนเท่าไหร่ก็ต้องกลับมานะคะคุณอภิสิทธิ์ยังบอกอีกด้วยว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและกาลเวลาพิสูจน์ความจริงอยู่เสมอก่อนหน้านี้เคยพูดก่อนจะลาออกจากพรรคว่าไม่มีพรรคอื่นไม่ไปพรรคอื่นกรีดเลือดออกมาก็จะเป็นสีฟ้าจนตายและจะเอาอุดมการณ์ประชาธิปัตย์รับใช้ประชาชนและประเทศชาติตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมองการเมืองไทยคือสิ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าค่ะขอมาแก้เศรษฐกิจและสร้างโอกาสความมั่นคงให้กับคนรุ่นใหม่ ส่วนกรณีการดูดสสที่เอ่อ คือเหมือนตอนนี้มีคำถามว่าจะมีคนมาทุบพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่านะเหมือนกำลังทุบแก้วให้แตกนะคะพร้อมกับมีการประกาศด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาความคมของแก้วที่แตกเนี่ยตัดวงจรอุบาทการซื้อเสียงไปฟังคุณอภิสิทธิ์ค่ะ
แต่ก่อนผมลาออก ท่านไปดูคำพูดเถอะครับ ผมบอกว่า ผมไม่มีพรรคอื่น ผมไม่ไปพรรคอื่น กรีดเลือดผมออกมาก็เป็นสีฟ้าพรรคการเมือง ที่พยายามดูดสส ด้วยอำนาจเงินอำนาจรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมดูบอลอังกฤษครับ ระวังนะครับศูนย์หน้าฟอร์มดีๆค่าตัวแพงที่สุด ย้ายสโมสรไปแล้วมันยิงไม่ได้สักประตูครับ ฉะนั้นใครที่กำลังจะมาทุบประชาธิปัตย์ เหมือนกำลังทุบแก้วให้แตก ผมจะบอกว่าทุบเสร็จผมจะเอาความคมของแก้วที่แตกไปตัดวงจรอุบาทการซื้อเสียงและการคอร์รัปชันในประเทศไทย